คิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าในวันนี้นะครับอิสยาห์บทที่2ในหัวข้อ ชื่อว่า วิถีชีวิตจากสวรรค์นะครับในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทุกวัน นะทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่2อิสยาห์ก็เป็นพระธรรมที่เป็นคำพยากรณ์ คำเผยพระวจนะ ซึ่งเขียนขึ้นใน เยรูซาเล็มเนาะในยูดาห์นะเพื่อที่จะ บอกกับชนชาติอิสราเอลทั้งยูดาห์แล้วทั้งอิสราเอลฝ่ายเหนือนะครับ ให้กลับมาหาพระเจ้า เนื่องด้วยช่วงเวลานั้นชนชาติอิสราเอล ได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองมีความมั่งคั่งร่ำรวยมีชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ลืมพระเจ้าไปนะกลับไปกราบไหว้บูชา รูปเคารพนะหันหลังให้กับพระเจ้าเนาะ อิสยาห์ผู้เผยชนะหรือผู้พูดแทนพระเจ้าก็บอกพวกเขาให้กลับมา ในตอนนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ ถึง อนาคตเนาะในช่วงนั้นก็ยังไม่มีนะ แต่ ก็ พยากรณ์แล้วเป็นจริง ใน สมัยของพระเยซูแล้วก็ใน อนาคตอีกนะเพราะว่าพยากรณ์จนถึงวิวรณ์เลยนะครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้โอเคเราจะอ่านด้วยกันนะครับใน อิสยาห์บทที่2ข้อที่1เป็นต้นไปนะครับถ้อยคำเกี่ยวกับยูดาห์และเยรูซาเล็มที่อิสยาห์ บุตรอามอสได้เห็น ในวาระสุดท้าย จะเป็นดังนี้ คือภูเขาแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์ จะถูกสถาปนาขึ้นเป็นที่สูงสุด ของภูเขาทั้งหลาย และจะถูกยกขึ้นให้อยู่เหนือบรรดาเนินเขา ประชาชาติทั้งหมด จะหลั่งไหลเข้ามาหา ในวาระสุดท้ายนั่นหมายถึง วาระที่พระเยซูเสด็จมา ครั้งแรก จนถึงการเสด็จมาครั้งที่สองซึ่งยังไม่มานะครับนี่คือวาระนี้ แล้วภูเขาทั้งหมด นะใน นิเวศของพระเจ้าก็คือพระเจ้า เรื่องราวของพระเยซูความรอดของพระองค์จะถูกประกาศออกไป และทุกความเชื่อ ทุกศาสนาทุกชนชาติเนี่ยจะมาที่ข่าวประเสริฐของพระเยซู อันนี้คือเป็นแบบนั้นเลยนะ ข้อที่3นะครับและชนชาติจำนวนมากจะมาและกล่าวว่ามาเถิดให้เราขึ้นไปยังภูเขาของพระยาเวห์ไปยังพระนิเวศของพระเจ้าของยาโคบแล้วพระองค์จะ ทรงสอนวิถี ของพระองค์แก่เราเนี่ยผมก็ใช้คำว่าวิถีสวรรค์เลยนะดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าประสงค์เลย เมื่อเข้ามาแล้วพระองค์ก็จะสอนวิถีชีวิตที่มาจากสวรรค์เป็นวิถีที่พระเจ้าประสงค์นะ แล้วพระองค์จะทรงสอนวิถีของพระองค์แก่เรา และเพื่อเราจะเดินในมรรคาของพระองค์ เพราะว่าธรรมบัญญัติจะออกมาจากซิโยนและพระวจนะของพระยาเวห์จะออกมาจากเยรูซาเล็ม พระองค์จะทรงวินิจฉัยระหว่างประชาชาติทั้งหลายและจะทรงตัดสินความให้ชนชาติจำนวนมากและพวกเขาจะตีดาบของเขาให้เป็นผานไถนาและหอกของเขาทั้งหลายให้เป็นขอลิดแขนง ประชาชาติจะไม่ยกดาบขึ้นต่อสู้กันและเขาจะไม่ศึกษายุทธศาสตร์อีกต่อไป นี่ โอ้เชื้อสายของยาโคบเอ๋ยมาเถิดให้เรา ดำเนินในความสว่างของพระยาเวห์นี่ก็เป็นคำพยากรณ์ถึง วันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมานะ ในเวลานั้นพระเยซูยังไม่มานะ อิสยาห์ก็พยากรณ์ว่าเมื่อถึงวันนั้นวาระสุดท้ายนั้น จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมา พูดคุยในรายละเอียดเนาะ ว่า คืออะไรยังไงนะครับข้อที่6เป็นต้นไปนะ ทำไมถึงบอกกับชนชาติอิสราเอลแบบนั้นนะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะพระเจ้าจะพิพากษานะพระเจ้าจะทำการพิพากษาข้อที่6เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าพระองค์จะ ขออภัยเพราะว่าพระองค์ทรงละทิ้งชนชาติของพระองค์เสียคือเชื้อสายของยาโคบเพราะว่าเขาเต็มด้วยผู้ทำนาย จากตะวันออกและเต็มด้วยหมอดูเหมือนคนฟิลิสเตียและพวกเขาตีสนิทกับคนต่างชาติ ในพระธรรมของพระเจ้ากำลังบอกว่าเพราะว่าในเวลานี้เนี่ยชนชาติอิสราเอล ถูกลืมไปแล้วอ่ะคือพระเจ้า ลืมหรือพวกเขาทิ้งพระเจ้าไปคือถ้าคนหนึ่งคนใดทำบาปแล้วก็หันหลังให้กับพระเจ้าพระเจ้าก็ ไม่อาจที่จะสถิตอยู่กับเขาได้แล้วอ่ะนะ เชื้อสายของยาโคบเนี่ย เป็นหมอดูเนาะเป็นผู้ ผู้ทำนายเนาะนี่ เป็นคนทรง เป็นพวกไสยศาสตร์นี่กลายเป็นแบบนั้นนะพี่น้องครับแล้วก็พวกเขาก็ไปคบค้ากับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า ไปอยู่กับกลุ่มคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นข้อที่7นะครับแผ่นดินของเขาเต็มด้วยเงินและทองคำทรัพย์สมบัติของพวกเขาไม่มีที่สิ้นสุดแผ่นดินของเขาเต็มไปด้วยพวกม้าศึกรถรบทั้งหลาย ของพวกเขาไม่มีที่สิ้นสุดแผ่นดินของเขาเต็มด้วยรูปเคารพพวกเขากราบไหว้ผลงานจากมือของเขาและกราบไหว้สิ่งที่นิ้วมือของเขาได้ทำ มนุษย์จึงตกต่ำและคนก็ต่ำต้อยลง อย่าอภัยให้เขาทั้งหลายเลย จง หลบเข้าไปอยู่ในหินและซ่อนตัวในผงคลี ให้พ้นจากความน่าเกรงกลัวของพระยาเวห์และจากพระรัศมีแห่งความโออาตรการของพระองค์ท่าทีอันพยองของมนุษย์จะต่ำต้อยลงและความจองหองของคนจะตกต่ำพระยาเวห์องค์เดียวจะเป็นที่เทิดทูนในวันนั้น เพราะว่าพระยาเวห์จอมทัพทรงเตรียมวันหนึ่งซึ่งจะต่อสู้กับสารพัดที่เย่อหยิ่งและโอหัง ทั้งกับสารพัดที่ถูกยกชูขึ้นซึ่งจะต่ำต้อยลง ที่จะสู้กับต้นสนสีดาทั้งหมดของเลบานอน ซึ่งสูงและชูขึ้นและกับต้นโอ๊ก ทั้งหมดแห่งบาชาน ซึ่งจะต่อสู้กับภูเขาสูงทุกลูกกับเนินเขาทั้งหมดที่ถูกยกขึ้น กับหอคอยสูงทุกแห่งและกำแพงที่เข้มแข็งทั้งหมด ที่จะสู้กับกำปั่น ทั้งหมดของทาชิตและกับเรืองดงามทุกลำนะกำปั่นก็คือเรือชนิดหนึ่งเนาะ17ความพยองของมนุษย์จะตกต่ำลง และความจองหองของคนจะต่ำต้อยลงและพระยาเวห์องค์เดียวจะเป็นที่เทิดทูนในวันนั้น และพวกรูปเคารพจะสูญสิ้นไปคนจะเข้าไปในถ้ำของหินผาและในโพรงของพื้นดิน ให้พ้นจากความน่าเกรงกลัวของพระยาเวห์และจากพระรัศมีแห่งความโออาตรการของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงลุกขึ้นทำให้โลกสั่นสะเทือนในวันนั้นคนจะเหวี่ยงรูปเคารพของเขาที่ทำด้วยเงินและรูปเคารพที่ทำด้วยทองคำซึ่งพวกเขาทำให้ กับตัวเองเพื่อใช้กราบไหว้นั้นออกไป ยังตัวตุ่นและ ตัวค้างคาว เพื่อจะเข้า ถ้ำหินและเข้าซอกผา ให้พ้นจากความน่าเกรงกลัวของพระยาเวห์ และพ้นจากพระรัศมีแห่งความโอ่อ่าตระการของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงลุกขึ้นทำให้โลกสั่นสะเทือน จง หยุด ยึดถือมนุษย์ซึ่งมีเพียงลมหายใจ ในจมูกของเขา ด้วยเขามีคุณค่าอะไรเล่า22 ข้อพี่น้องครับพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าในวันสุดท้ายนะ วันสุดท้ายที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง พระองค์จะจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกยกชูขึ้น ถูกปรับให้ราบคาบหมดเลย แล้วในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า ในช่วงเหล่านั้นจะมีเงินมีทองมีความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วคนก็จะทำรูปเคารพต่างๆสารพัดนะกราบไหว้จากมือของเขาสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเป็นเครื่องเป็น รูปเคารพที่เขาจะกราบไหว้บูชานะครับพี่น้องในเวลานี้ก็ เราเห็นถึง สิ่งที่บันทึกในพระธรรมของพระเจ้าก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่งคั่งร่ำรวยเต็มไปหมดเลยนะในสมัยนั้น ชนชาติอิสราเอลก็เป็นเหมือนกันนะเขาก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็มีความสมบูรณ์แต่เขาก็ลืมพระเจ้าเขาไปกราบไหว้รูปเคารพในมือ ในสิ่งที่มือเขาทำขึ้นเองนะในเวลานี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราสังเกตดูทั่วไป ในบ้านในเมืองเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ มีรูปเคารพเต็มไปหมด มีการพัฒนาเจริญรุ่งเรืองสารพัดเลยแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นว่าเมื่อสุขสบายแล้วก็เอา สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะโจมตีกันนะต่อสู้กันสู้รบกันนะเพื่อที่จะกอบโกยเนาะได้แล้วก็อยากจะได้อีกนะความมั่งคั่งร่ำรวยยังไม่เพียงพอนะไม่อิ่มเงินก็ต้องการที่จะมีมากขึ้นและมากขึ้นในพระธรรมของพระเจ้ากำลังบอกกับเราว่าพระองค์จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นและวันสุดท้ายไม่มีใครสามารถที่จะช่วยได้เลยมนุษย์ไม่สามารถที่จะช่วยได้ นะในข้อที่22สุดท้ายเนี่ยบอกว่าไม่สามารถยึดถือมนุษย์ที่มีเพียงแต่ลมหายใจ ไม่สามารถที่จะ เป็นที่พึ่งได้เลยนะพี่น้องพระเจ้าเท่านั้นพระเยซูเท่านั้นคือ คำตอบในการที่จะอยู่รอดได้ในวันนั้นนะครับนะ ในข้อที่1หรือถึงข้อที่5เนี่ยพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าให้กลับมานะในวันนั้นเมื่อเราอยู่ใน ข่าวประเสริฐอยู่ในพระคุณอยู่ในการครอบครองของพระเยซูคริสต์ พระองค์จะให้เรา รู้ว่าการดำเนินชีวิตด้วยวิถีของพระองค์นั้นดำเนินชีวิตอย่างไร พระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราแล้วก็นำเรา ฝึกเราสอนเราให้เรียนรู้และก็เข้าใจ พี่น้องมนุษย์ก็มีข้อจำกัดแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นฤทธานุภาพของพระองค์ที่ไม่มีข้อจำกัดในการที่จะฝึกเราในการที่สอนเราฉะนั้นเราต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ด้วยกับเราแล้วก็นำชีวิตของเราเพื่อที่จะทำตามพระคัมภีร์ได้เพื่อที่จะมีชีวิตที่เรียนรู้และเข้าใจถึงวิถีชีวิตของพระองค์ที่พระองค์ประสงค์ให้เราดำเนินชีวิตไปได้เอเมนไหมครับนะในพระนามของพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะสอน วิถีของพระองค์แก่เรา มาเถิดให้มาหาพระเยซูให้มาหาพระเจ้าและให้อยู่ในการครอบครองของพระองค์และพระองค์จะสอนวิถีแห่งสวรรค์ให้กับเรา วิถีชีวิตที่พระเจ้าประสงค์ให้กับเรา เพื่ออะไรเพื่อเราจะเดินในมรรคาของพระองค์เพื่อที่จะเดินในพระประสงค์ของพระองค์นั่นเองพระเจ้าสร้างเราแล้วก็มี ทิศทางมีแผนการ มีเป้าหมายให้กับเราแล้ว และพระองค์ก็มีวิธีการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายไปสู่ทิศทางเหล่านั้นไปดำเนินตามแผนการของพระองค์เหล่านั้นให้เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือพระคริสตธรรมคัมภีร์นั่นเอง และพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นผู้ดลใจให้บันทึกเรื่องราวข้อความต่างๆที่มาจากพระเจ้าเป็นผู้ที่จะช่วยเราให้ดำเนินชีวิตตามนั้น เอเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เรามา พระองค์จะสอนให้เราเดินในมรรคาของพระองค์เพราะว่าธรรมบัญญัติออกมาจากสิโยนและพระวจนะของพระยาเวห์ออกมาจากเยรูซาเล็ม ถ้อยคำของพระองค์ออกมาจาก พระองค์พระองค์จะทรงวินิจฉัยระหว่างประชาชาติทั้งหลายและจะทรงตัดสินความให้กับชนชาติจำนวนมากนะพระองค์จะ วินิจฉัยตรวจเช็คตรวจสอบนะพระองค์ทรงรู้แล้วว่าประชาชาติทั้งหลาย ไม่มีกำลังแห่งความดีเพียงพอที่จะช่วยตัวเองได้ และพระองค์ก็เป็นผู้ที่เข้ามาตัดสินแล้วก็ ตัดสินแล้วว่าใช้กำลังของตัวเองเนี่ยไม่โอเคไม่รอดแน่นอนพระองค์ก็ให้พระเยซูคริสต์มาช่วย พระองค์ทรงให้พระเยซูคริสต์มารับโทษบาปแทน นี่แหละคือความจริงนะครับ พระองค์ นะ เมื่อ พระองค์ทรงให้พระเยซูเข้ามาและทุกคนที่อยู่ในพระเยซูพี่น้องเขาจะได้รับสันติสุข เขาจะ มีชีวิตที่ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรใดๆต่อไปนะในพระธรรมของพระเจ้าข้อที่4บอกว่านะข้อที่4เนี่ยบอกว่าและพวกเขาจะตีดาบของเขาให้เป็นผานไถนา จากอาวุธ กลายเป็นเครื่องมือทำมาหากิน คือไม่สู้รบไม่ ลบราฆ่าฟันกันอีกต่อไปแล้วนะทำไมถึงต้องลบราฆ่าฟันกันก็เพราะอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตอยากจะครอบครองอยากจะมีมากกว่าที่มีอยู่ จึงต่อสู้กันเพื่อที่จะเอาชนะแล้วก็ครอบครอง แต่เมื่อพระเยซูคริสต์มาเมื่อสันติสุขครอบครองชีวิต มีเท่าไหร่ก็เพียงพอมีเท่าไหร่ก็มีความสุข ไม่ต้องมาสู้กันแล้วก็ลบราฆ่าฟันกันก็มีสันติภาพแล้วมีสันติสุขแล้วเพียงพอแล้วจะมีอาวุธต่อไปทำไมนะก็เอาอาวุธเหล่านั้นเนี่ยจากดาบก็กลายเป็นผานไถนาซะ และหอกของเขาทั้งหลาย ให้เป็นขอลิดแขนงนี่ หอกก็กลายเป็นมีดกลายเป็น เครื่องมือในการทำการเกษตร ประชาชาติจะไม่ยกดาบขึ้นสู้กัน และเขาจะไม่ศึกษายุทธศาสตร์อีกต่อไป พี่น้องครับนี่คือคำตอบเนาะในเวลานี้มีการสู้รบกันเต็มไปหมดเลย แต่เมื่อไหร่ที่ได้พบกับพระเยซูคริสต์พี่น้องครับวันนั้นจะไม่มีการสู้รบกันอีกต่อไป นะไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นการสู้รบกันในที่ไหนก็แล้วแต่นะ หลายครั้งเราก็มีความคิดว่าเอ๊ะเราจะทำ แล้วก็การต่อสู้กันโจมตีกันการสู้รบกันเนี่ยมันจะจบลงตอนไหนอะ มันจะคืนดีกันได้ยังไงมันจะไม่สู้รบกันอีกต่อไปเนี่ยได้ยังไงเพราะว่าผู้คนก็ได้รับผลกระทบเยอะนะ อิสราเอลกับกาซาเนี่ยกับฮามาสเนี่ยก็โอ้โหคนเสียชีวิตเป็นหมื่นๆเนี่ย บ้านเรือนเสียหายไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีอาหารจะกิน นี่คือผลกระทบแล้วมันจะจบลงได้ยังไงพี่น้องครับ จบลงได้เมื่อ อิสราเอล แล้วก็ฮามาส พบกับพระเยซูเห็นไหมนะครับเมื่อไหร่ที่เขามีพระเยซูก็ไม่ต้องรบกันอีกต่อไปแล้ว ฉะนั้นทั้งโลกนี้มีพระเยซูทุกอย่างก็จบลง นะครับการสู้รบเขาจะไม่ศึกษายุทธศาสตร์อีกต่อไปไม่ต้องมีการศึกษานิวเคลียร์ว่าจะสู้รบกันอีกต่อไปไม่ต้องศึกษา สร้างผลิตเครื่องบินที่ ไม่ต้องเรดาร์จับไม่ได้อย่างเงี้ยนะไม่ต้องพัฒนาอาวุธแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะเงินทองหรือความคิดเรื่องการพัฒนาอาวุธเหล่านั้นเนี่ยมาใช้เพื่อ ประโยชน์ของประเทศชาติหรือประชาชาติ ดีกว่าถูกไหม ทางออกก็คือมีพระเยซูเท่านั้นถ้ามีพระเยซูทุกอย่างก็สงบเอเมนนะครับ นะ โอ้เชื้อสายของยาโคบมาเถิดให้เรามาดำเนินในความสว่างของพระยาเวห์เดินในทางของพระเจ้าดีที่สุดเอเมนนะครับนะเมื่อเรารู้ว่า ทางของพระเจ้าคือทางที่จะทำให้เรามีสันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดีเดินในทางของพระองค์ดีที่สุดพระองค์จะสอนเราพระองค์จะให้เราได้พบกับวิถีชีวิตแห่งสวรรค์ ซึ่งมีความสุขมากนะโลกนี้บางทีการต่อสู้กันก็คือลดนรกชัดๆเลยนะครับแต่เมื่อพระเยซูคริสต์มา ทุกคนที่เชื่อในพระเยซูแล้วก็อยู่ในพระเยซูจะไม่มีการสู้รบกันนะครับบ้านครอบครัวที่ทำงานในประเทศแล้วจะอยู่เย็นเป็นสุขจะเป็นวิถีชีวิตที่รักแล้วก็เข้าใจกันเอเมนนะ อะไรมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าเนาะ คุณได้เรียนรู้วิถีชีวิตจากสวรรค์อย่างไรบ้าง ในเวลานี้ที่เรามาอยู่ในพระเยซูคริสต์เนี่ยเราได้เรียนรู้แค่ไหนในการใช้ชีวิตตามวิถีสวรรค์ที่พระเจ้า บอกกับเรา พระองค์ทรงเตรียมแล้วก็สอนเราเราเรียนรู้แค่ไหนการเรียนรู้ก็คือการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง นะจากเดิมที่เราไม่รู้วิถีชีวิตที่เป็นแบบนี้ เราดำเนินชีวิตตามอำเภอใจตามที่เราต้องการเราประชดเรา ทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะ อะไรก็แล้วแต่นะตามอำเภอใจของเราแต่เมื่อเราพบกับพระเยซูเราเชื่อในพระเยซูพระเยซูสอนเราแล้วก็ให้เราดำเนินไปคำถามก็คือวันนั้นกับวันนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงแค่ไหน เรียนรู้การดำเนินชีวิตตามที่พระเยซูคริสต์บอกเนี่ยได้แค่ไหนแล้ว นะประเมินดูชีวิตของเราเติบโตแค่ไหนอย่างไร พี่น้องพระธรรมของพระเจ้าพระเยซูเป็นผู้ช่วยเป็นผู้นำเรานะครับและคำถามต่อมาก็คือจะดำเนินชีวิตตามวิถีชีวิตจากสวรรค์ตลอดไปได้อย่างไร เราจะไม่ทิ้งทางนี้แล้วก็จะชื่นชมกับทางนี้และจะประกาศเรื่องราวการดำเนินชีวิตในทางนี้ <coughs> ให้กับคน มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีตลอดเวลาตลอดไปได้อย่างไรพี่น้องครับอ่านพระคัมภีร์ทุกวันอ่านทำเดินชีวิตตาม ขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูคริสต์แค่นี้แหละนะชีวิตของเราก็จะอยู่ในทางของพระองค์ตลอดเวลาจะอยู่ในวิถีสวรรค์อยู่ตลอดเวลาเราจะไม่อยู่ในวิถีทางแห่งโลกอีกต่อไปแล้วเอเมนนะครับเราจะไม่มีการโกรธเกลียดจริงจังไม่พอใจคนนู้นไม่โอเคกับคนนั้นไม่มี เราจะมีชีวิตที่มีความสุขกับทุกคนเอเมนนะครับทุกสถานการณ์ในทุกเรื่องถูกไหมครับเราจะไม่วิตกกังวลกับเรื่องราวใดๆอีกต่อไปแล้วว่าโอ้เกิดขึ้นแบบนี้ปัญหาแบบนั้นเราจะไปต่อยังไงเราจะโอ้มันคงจะไม่ไหวแล้วมั้งอะไรเงี้ยไม่มีนะ มันจะผ่านไปได้ในทุกเรื่องในทุกสถานการณ์ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเราดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูอ่านพระคัมภีร์ทำตามพระคัมภีร์อธิษฐานต่อพระองค์แล้วก็ทำตามพระองค์ทุกๆวันเอเมนไหมครับจะบอกคนรอบข้างว่าพระเยซูคริสต์คือผู้นำทางวิถีสวรรค์ได้อย่างไรจะบอกคนอีกมากมายว่าพระเยซูคือผู้นำทางชีวิตของเขา และขอให้เขาได้มาหาพระเยซูแล้วก็ ให้พระเยซูครอบครองชีวิตของเราเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือเราพบกับพระเยซูคริสต์แล้ว เราได้พบกับ การจัดเตรียมวิธีการการสอนแนวทางในการดำเนินชีวิตของพระองค์แล้วเราก็ดำเนินชีวิตตามนั้น จนคนรอบข้างเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเห็นชีวิตของเราที่มีสันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดีพี่น้องครับเขาก็อยากจะได้พบกับพระเยซูและอยากจะมีชีวิตที่มีสันติสุข จากพระเยซูด้วยเช่นเดียวกันเมื่อถึงเวลานั้นเขาก็ ต้องการข่าวประเสริฐเราก็เล่าข่าวประเสริฐของพระเยซูว่าพระเยซูทำเพื่อเราอย่างไรและพระเยซูช่วยเราอย่างไรเมื่อเขาเปิดใจแล้วก็รับเชื่อเขาก็จะมีชีวิตที่มีพระเยซูคริสต์นำทางชีวิตดำเนินชีวิตวิถีสวรรค์ด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับนะให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะ เชื่อฟังด้วยการทำตามนะครับ พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดจากพระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราพระองค์เจ้าข้าขอให้ชีวิตของเราที่จะดำเนินชีวิตตามวิถีสวรรค์ไม่ใช่วิถีของโลกไม่ใช่วิถีของมนุษย์ขอพึ่งพระองค์เท่านั้น อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป